อยากปังทั้งปีสายมูต้องรู้ไว้นะคะ ให้ไหว้เหล่าเทพเจ้าแปดพระองค์นี้ค่ะ เรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักความมั่งคั่งโชคลาภมาแน่นอนนะคะ อันดับแรกให้บูชาพระพิฆเนศก่อน ใครที่ยังไม่เคยบูชาเทพองค์ใดเลย พระพิฆเนศเป็นองค์แรกที่เราควรที่จะไหว้ก่อนขอพรเทพองค์อื่นค่ะ ต่อมาใครอยากได้เรื่องความรักนะคะ พระตรีมูรติ พระพิฆเนศเรื่องของความสำเร็จความมั่งคั่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ พระแม่ลักษมีอันนี้จะได้เรื่องของการเงินแล้วก็ความรัก พระแม่อุมาเทวีค่ะ เรื่องความสมหวังนะคะ พระนารายณ์ร่มเย็นเป็นสุข พ่อเสือนะคะ ความโชคลาภความมั่งคั่งแน่นอนค่ะ เรื่องนี้นะคะ พระอินทร์เรื่องความคุ้มครองปกปักรักษาเรา ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เรื่องความมั่งคั่งโชคลาภบารมีอำนาจวาสนา ส่วนพระศิวะนะคะ ก็ได้เรื่องความสุขสมหวังนะคะ ส่วนใครก็ตามที่อยากได้โชคได้ลาภอยากมั่งคั่งร่ำรวยทั้งเรื่องการงานสุขภาพความรักเลยนะคะ สามารถฝากไหว้เทพเจ้าทั้งแปดพระองค์นี้กับบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ
เราจะเขียนรายชื่อรายบุคคลนะคะไหว้เทพเจ้าทั้งแปดพระองค์สาธุแชร์ออกไปเป็นธรรมทานค่ะ